ขวัญอุษามณีของเรามันเองนะคะ สาวสวยน่ารักทำอะไรก็ดูแบบสวยตลอดเวลา
เห็นว่าจะไปล้วงลับอ๋องอรรคพันธ์
นี่ไงคู่จิ้นของเขา
เออเห็นแบบล่ำล่ำหล่อๆแบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะมีความลับอะไรหรือเปล่า
ความลับน่าจะเยอะนะอยากจะรู้จังเลยว่าความลับของคุณอ๋อมเนี่ยเป็นอะไร
เออ จะกลัวนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะ
เออเหรอเรื่องของกลัวเหรอ
<laughs> ไม่รู้หรือเปล่าครับ
แต่ละกลัวลูกโป่งกลัวแบบผลไม้
เออกลัวต้มจืดกลัวต้มจืดตำลึงอะไรเงี้ย
เออไปดูกันดีกว่าขวัญจ้าว่ายังไงพูดมาเซ
เออ ครับ
สวยเลิศเชิดเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้แถมยังเก่งอีกซะด้วย เพราะเพิ่งจะจบปริญญาโทมาหมาดๆแหม คงจะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ สาวขวัญอุษามณีนั่นเอง วันนี้เธอจะมาล้วงลับคู่จิ้นอย่างหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์จะลับขนาดไหนกันจ๊ะ สาวขวัญบอกเพอรี่หน่อยแล้ว
วันนี้ตอนนี้ฉันดีใจมากๆจ้ะที่เจอกับน้องที่แบบว่าเจอทีไรก็สวยตลอดตลอดนะจ๊ะและฉัน confirm ว่าคนนี้สวยไร้ศัลยกรรมแน่นอนนะจ๊ะสวัสดีค่ะน้องขวัญโอ้สบายดีและขอยินดีด้วยจบปริญญาโทแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาล่ะในช่วงล้วงลับดาราวันนี้เลยอยากจะแบบไม่ให้นางเนี่ยไปล้วงความลับใครแต่อยากจะให้ล้วงความลับคู่จิ้นอย่างหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์เขามีความลับอะไรที่จะมาล้วงล้วงให้พี่ได้รู้บ้าง
พี่อ๋อมอะคะคือจริงๆก็อาจจะไม่ได้เป็นความลับมากนะคะถ้าเกิดคนไหนที่อยู่ใกล้พี่อ๋อมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างขวัญก็ได้มีโอกาสที่จะมาใกล้พี่อ๋อมในละครเรื่องเรื่องเจ้าสาวสลาตันใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่าพี่เขาจะเป็นคนแบบตัวสูงตัวสูง
ใหญ่
ผู้ชายแบบล่ำๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่เคยรู้เลยว่าพี่เขาเป็นคนที่แบบไม่กินผักอ่ะแล้วเวลาพออาหารมาเนี่ยเขาจะกินอาหารแบบเหมือนเด็กตลอดเวลาไม่กินผักไม่กินเผ็ดไม่กินของเหม็นของดองคือแบบแทบจะกินอะไรไม่ได้เลยคือแทบจะกินโต๊ะเดียวกับขวัญไม่ได้เลยอะค่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเคยแบบแกล้งเขาไหมแบบแอบเอาผักใส่ในอาหาร
มีแกล้งมีแกล้งให้กินปลาร้า
แต่เป็นไงส่วนใหญ่อะพระเอกนางเอกเนี่ยจะชอบปลาร้านะแต่อ๋อมมีปฏิกิริยาไงเมื่อได้กลิ่นปลาร้าหรือ
<laughs> ลุกเลย
ลุกหมายถึงว่าลุกลุกขึ้นมาซดซดซด
ลุกเดินออกเลยอิ่มเลย
ตาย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 แล้ว เห็นแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะจับแขนเล่นเบาเบา เห็นลำสักขนาดนี้ไงไม่กินผักล่ะคะ วายวายวายไม่กินผักแบบนี้ อายเด็กนะ รู้หรือเปล่าหนุ่มอ๋อม กริ้วกริ้ว
อืม
อุ้ยตายแล้วล่ำขนาดนี้ทำไมไม่ทานผักคะคุณอ๋อม
ไม่ทานผักแต่ทานเนื้อนมไข่แทน
อ๋อ
เอ่อฟิตร่างกายไง
อ๋อแบบนี้นี่เองนะคะแต่ยังไงก็ไม่ควรนะคะคุณอ๋อมค่ะแต่ว่าเชื่อว่าเขาก็คงจะดูแลตัวเองในส่วนด้านอื่นนั่นเอง
ครับ เออ ครับ ครับ
นะคะก็ไม่ทานของเหม็นไม่ <laughs> ฉันชอบจังเลยอ่ะแทบจะไม่ทานทุกอย่างเลยทานแบบเหมือนอาหารเด็กเลยแบบเนี้ยความลับโดนโดนล้วงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าช่วงหน้าเบล
เออ ครับ อืม ครับ
อยากจะบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวของภาพหลุด
โอ้โห หลุดแบบ
โอ๊ยตายแล้วแบบ
แบบอืม
หลุดจริงอ่ะ
นะหลุดละ
หลุดแหละแต่ว่าจะเป็นของใครอะไรยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะ
เออ